แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ร่วมกับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม และ สิบสี่ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านสื่อรูปภาพและประชาสัมพันธ์ โดยนางยุพดีสารทอง สหกรณ์จังหวัดสกลนคร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ ต่อนางวรารักษ์กุลบวรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกรม เขตตรวจราชการที่ สิบสาม และ สิบสี่ ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ถ่ายทอดจากห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร โดยมีบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ ยโสธร สุรินทร์ และศรีสะเกษ รวม สองร้อย คน เข้าร่วมรับการพัฒนาทักษะด้านการออกแบบอินโฟกราฟิก วิดีโอโมชั่นกราฟิก ด้วยโปรแกรม canva จากวิทยากรมืออาชีพ นางสาววิลาสินีกุลบวรรัตน์ Managing Director บริษัท Positive Digital and Marketing จำกัด ทั้งนี้เพื่อให้สามารถจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผลงานข่าวสาร ผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น